สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถใช้งานสภาพสวยๆ1คันนะครับ งามมากๆนะครับ คันนี้ไม่เคยชน ไม่เคยแก๊ส เป็นรถมือเดียวนะครับ ปี 2009 ครับกับ Honda City เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊สไม่เคยชนนะครับ สีสวยเต็มสภาพงามมากๆนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ราคาสดก็ได้นะครับ 169,000 บาทนะครับ ผ่อนชิวๆ 3,700 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เครดิตดีออกรถ0บาทนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย จัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันได้รถแน่นอนนะครับ รถสภาพงามๆนะครับ การันตีไปเลยครับว่าไม่เคยชน ไมล์แท้นะครับ ประมาณ 180,000 กิโลเมตรนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ ดูแลดีใครหาใช้งานนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้านะครับ ภายในก็สภาพนี้นะครับ ใหม่เลยครับ ดูแลดีมากๆนะครับ เจ้าของเดียว รถสวยสมบูรณ์ทั้งคันนะครับ ใครสนใจมาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทยนะครับ จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ ดูภายในนะครับ สวยนะครับ แล้วก็ทนดูแลง่าย เติมน้ำมันไม่แรงไม่แพงนะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนสภาพสวยๆ ไม่เคยแก๊ส ไม่เคยชน รถอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆนะครับ เปิดราคานี้ไปเลยครับ 169,000 บาทนะครับ รถสวยจัดนะครับ สภาพเกรด A มีมือเดียวนะครับ มือเดียว นี่นะครับ ที่เหลือสมาชิกก็สนใจ ก็โทรเจรจาสอบถามมาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับนำมาฝากเป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ ชอบราคาชอบสภาพจัดไปครับ Honda City ใช้ง่ายทนทานอยู่แล้วครับ เป็นรถเจ้าตลาดนะครับ ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับ ผมทำหน้าที่คัดและเช็คเรียบร้อยนะครับ การันตีครับเป็นรถมือเดียว รถบ้านแท้ไม่เคยชน ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ ภายในสวยๆ สภาพดีๆนะครับ สมาชิกลองพิจารณาและตัดสินใจดูนะครับ หากท่านกำลังหารถใช้งาน เน้นทนทาน เน้นใช้ยาวๆ ตัวนี้ใช้กันได้ยาวแน่นอนนะครับ เครื่อง 1,500 เกียร์ออโต้ค่าย Honda นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ทนและก็ประหยัดครับ เป็นเครื่อง 1,500 นะครับ ก็ที่เหลือสมาชิกพิจารณานะครับว่าชอบหรือไม่นะครับ ขอบคุณครับ ถูกใจก็โทรได้รายได้ติดต่อมาได้เลยครับ